ไปที่ สระบุรีเนี่ย เป็นนายช่าง
อืม
ผมคุมไว้นั่นคุมเครื่อง CNC แล้วก็ตัวไม่ใช่
โอนปูนเหรอ
โรงงานแม่แบบ เป็น CNC ที่ใช้วัดเครื่องลุงอะทำงาน เริ่มต้นที่ 0.00 0.00 เลยนะแปะใน 0.00 ดึงขึ้นมา
เอาแผ่นนั้นมาตัดไหมล่ะพี่
ตัวกลางอะ
เอาตัวนั้นตัดด้วยก็ได้เพราะเราต้องอยากอีกข้างนึง
ใช่
แบ่งแผ่นเลย เดี๋ยวพวกผมจะไล่ขัดเอา พี่กันก็ ตัดตัวนั้นรอ เมื่อ ไปต้อยพี่กันตัด
อ่ะ
เดี๋ยวก็จะไล่ขัดกัน
เราต้อง มันก็ต้องประกอบนะไหม ตัวบนอ่ะ
ใช่เราก็ทำวางนี่แหละครับวางตรงนี้แหละ
ตัวนู้น ตัวนู้นไม่เข้าใช่ไหม
เราประกอบตัวบนก่อน
ตัวนู้นไม่ต้องเหรอ
เราจะได้วาดแบบไอ้ตัวบนอีกให้มันสวยงามแบบ มันจะได้แบบต่อเนื่องให้มัน หรือว่าตรงไปอย่างเดียว
ไม่เราอยากตัวนี้ไม่เสร็จก่อน ตัวนั้นมันถ้าจะไม่ได้
โอ้ยอีกด้านนึงเลยเหรอ
ใช่ นั่นแหละซื้อมา3 แผ่นมันทำอีกด้านหนึ่งก่อน
เราก็เอามาก๊อปเลยเหรอ
เอาประกอบเลย
ครับก๊อปเลยเราแบ่งเหมือนเดิมนะครับ
เพราะเรายังไง อันนี้ตัวนี้มันทำใหญ่เผื่อไว้อยู่
ใช่
อันนี้หน้าขวาป่ะครับหน้าอันนี้หน้าซ้าย
เข้าด้านไหนก็ได้
เข้าด้านไหนก็ได้พี่ ได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นแผ่นนี้อยู่แล้วไอ้พวกนี้เราขัดเอาก็ได้มันได้อยู่แล้ว มันเนียนได้หมดทาสีกบได้หมดเลย
ยกแผ่น
เดี๋ยวจ่าเขาจะนั่งขัดอยู่เนี่ยจ่าเขาไม่มีงานทำเนี่ยจ่านั่งขัด
เดี๋ยวไปตัด
จ่าบอกที่มาเนี่ยไม่ได้อะไรจ่ามาขัดโดยเฉพาะ
ทำไมมันหนักขึ้นเรื่อยๆ
คนละมุมคนละมุม
โอ้ผมรู้แล้ว ไม่ต้องยกหรอก ตัดเลย
ตัดตรงนี้ ยกมาบ้านเลยป่ะ
ตัดก่อน มันหนัก เป็นแผ่นใหญ่
ไม่เอามาทาบอ่ะ
เออทาบแล้วก็ตัดเลยก็ได้
นะ อันไหนอันนู้น
อันนี้ก็ได้ค่ะ
เอาวันนี้เหรอ
เอาไปทาบเลยนะทุกคน
ครับ
ถ้ายกมาเป็นแผ่นแล้วมันหนัก
ครับเอาไปทาบเลยครับ
ตัดเลยเดี๋ยว
ตัดเลย
ตรงนั้นมันจะหักครับ
มันจะหักเหรอ
ตรงนี้มันจะหัก
งั้นยัดจับตัว
ช้อน
จะ
จับ
บอกตั้งไปดีกว่า
เอา
ระวังแต่ไอ้นั่นแหละ
อันนี้มันจะหัก
หางแมวแหละ
มันจะหัก
เอางั้นผมปล่อยนะ ปากกาไปแล้วเหรอ
ที่จอที่จอไม่ได้ นี่
เหมือนกัน
หัวมันใหญ่
โอ้
นี่ก็ได้
นี่ไงตัวนี้ไง ปากกา
เอานี่ก็ได้
เอาเลย ทำไมมันไม่เท่ากันเหรอ เท่ากัน อันนี้ใส่ได้ไหม โอ้มัน ถ้ามันบางก็แกะได้แหละครับ มันหนาเกินไปหลวงพ่อ โอ้ยนั่นเขาก็เก็บตังค์เป็นงานพิเศษ เครื่องมือเขาก็ใช้ทุกวันเขาก็ชำนาญการ ถ้ามันบางไม่เป็นไรหรอกคัตเตอร์กรีด พวดเลย เราเข้า เอาแค่นี้
เวลาเข้า
อืม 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 เกี่ยวหัวไปไหน
อ้าวยังไม่หลุดเลยเหรอ นี่ไง กาวหลุด ว่าเป็นหินอ่อน
ได้แล้ว เอาเรื่องนี้ได้แต่ ยังไงก็ได้ว่า
ชอบเลยนะจ้างานนี้ งานถนัดเลยไหมเนี่ย
เหมางานเหมา
ฮะ งานถนัดจ่านะนี่นะ ใช่ป่ะ งานถนัดจ่าเลย
ติดคมใช่ไหม
หืม
ติดเหลี่ยมมันเหรอ
มันโค้ง ติดเหลี่ยมมันต้องโค้ง สวยๆนะจ๊ะ
นั่นไม่กันไม่ถูก ต้อง
ได้แวะอันนั้นลานเปล่า
นะครับ
ได้แวะลานปู่เปล่าครับ
ผมมาทางบ้านดง
มาอ๋อมาทางบดุง อ๋อ
โอ้หนองหานบ้านดุง
ครับ
ไม่ได้ไปหยอกเมีย หยอกเมียปุ๊บเลยติดต่อ มาคืนนึงครับ
ครับ
ได้
เอาคืน นี้ก็กลับเหมือนกัน มัน มาอย่างนี้นอกพื้นที่บ้าง มีลานปู่แล้วก็นอกพื้นที่บ้าง
ผู้สาวหลายขนาดนี้ร้านกาแฟ บอกไปนั่งกินอยู่เลย มีจัง นี่แต่ผู้สาวขาย แล้วถ้าไป
งานกนกนี่ สะบัดตรงนี้ สวยงามเป็นงานกนกที่เขาทำนะเขาเรียกเขาสอนเลยนะ ในยูทูบอะ วิธีการสอนครูเขาสอน ศิลปะ ที่วาดรูปหนุมานนั้น
ออกไปแล้วกัน ใช่แล้ว
ตัดยกนี้เอาสองคู่แบบนี้
ยกถอดไม่ออกก็อยู่กันว่า
น้ำออก
ยกถอดไม่ออกงาน
ไม่ได้
เรื่องใหญ่ๆ
เขาทำงานทุกวันเขายกกันเขายังยกไม่ไหว
เขาก็บอกยังว่าไม่ไหว
ใช้ชีวิตไม่ต่อไม่ไหวแล้ว
อันนี้เป็นของที่ไงใช่ไหม
บ่เขาเห็นอย่างนะ
ยังเลย
เดี๋ยวที่เขาเปิดแบบนั้นนะ
ไม่ได้
แต่หน้าเรามันตาโตแล้ว
ที่
ตาไม่เลย
ที่บ้านเลย
คนละขึ้น ร้อง
ที่มันบอก
น้ำที่นี่ นักไปนี้ มันบ่อย
เอา
มีเวลาเลย
นี่ ทางนี้เนี่ย
มีเป็นคน มีก็มาบ่อยนะมันบ่อย
เรื่องนี้ก็กลัว
ไม่ใช่
เอาสักขวดไหม
ไม่ข้าว
ทำไมกลัวเบาหวานเลย